ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้โยก็อยู่ที่ อ่า รีสอร์ทเดิมนะครับ บริเวณอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ เอ่อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงนิดๆแล้ว นอนนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ลงมาเดินเล่นนะเพื่อนๆนะ บอกแล้วที่นี่เขาเน้นความเป็นส่วนตัวนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวลงลงมาเดินรับแดดกันหน่อย โอ้ยร้อน อ่ะฮะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูวิวโดยรอบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดินไปที่บริเวณทะเลกัน โอ้โห เรามาซึมซับความเงียบสงบนะ ที่นี่คือบอกแล้วว่าเน้นความ เอ่อ สงบเงียบนะครับผม แล้วก็ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะ อาจจะไม่เหมือนกับ อ่า ทะเลบางที่อะไรอย่างนี้นะ ที่บางทีมันจะคึกคักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่นี่นี่คือ เน้นความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็ เงียบมาก โอ้โห นี่ไม่รู้อะไรนะ เต็ม เต็มบริเวณชายหาดเลย เหมือนกับเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นขนๆอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย อ่ะ มาทะเลหลายวันยังไม่เคยลงทะเลเลยนะ เดี๋ยววันนี้ลองลงทะเลสักหน่อย เพื่อนๆฟังเสียงคลื่นครับ อุ้ยน้ำอุ่น เฮ้ยน้ำมันอุ่นนะ ว้าว เดี๋ยวโยให้ดู เส้นทรายแต่ละเส้นที่มันเป็นแบบคลื่นพัดมาเป็นริ้วริ้วริ้วนะ สงบเงียบจริงๆเพื่อนๆ สงบอย่างนี้นี่เหมือนเป็นเป็นการชาร์จพลังเลย อ่ะโยให้ดูวิวตัวรีสอร์ทนะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวทริปเรายังไม่จบนะ คือวันนี้โยจะเริ่มขับกลับกรุงเทพนะ คือแฟนโยนั่งเครื่องกลับไปเมื่อวานแล้ว อ่า วันนี้โยจะขับกลับกรุงเทพแต่ยังไม่ถึงกรุงเทพเพื่อนจะไปที่ไหนนะ แล้วที่นี่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสวยมาก เป็นทะเลเหมือนกันนะครับ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตามโยมาได้เลยครับ